ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายโกภวะ หาภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
รวยลูกจ้าอ้าวรวยมากๆลูกเอ้ยโชคดีมีสุขนะจ๊ะรวยรวยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะลูกนะ